สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว หนึ่งสี่ศูนย์ Interior Design นะครับ วันนี้เราอยู่ที่โครงการโคโมเบงก้าครับ วันนี้เรามาทำไม เรามาเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายท่านมากนะครับ ถามเข้ามาสอบถามเข้ามาในเรื่องของไม้ ว่าไม้เนี่ยเขานิยมใช้ไม้ชนิดไหนในการ built in furniture กันบ้างนะครับ ไม้ชนิดไหนดีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง วันนี้เลยเราเลยพามาที่หน้างานครับ บ้านหลังนี้ตอนนี้เราทำได้ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังขาดอีกเยอะมากเลย แต่ว่าเราก็พามาดูก่อนว่าบ้านหลังนี้เขาใช้ไม้ตรงไหนส่วนไหนบ้างและไม้อะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เอามาแล้วเราก็มาถึงภายในบ้าน ส่วนมากเนี่ยไม้สองชนิดที่คนนิยมนำมาใช้ตกแต่งบ้านเนี่ยเริ่มต้นนะครับสองชนิดเริ่มต้นมาไม้แรก อันนี้คือ ไม้ particle ครับ ไม้ particle เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงไม้ particle เนี่ยมันก็คือไม้อัดนี่แหละครับ เศษไม้เอามาอัดด้วยความร้อนขึ้นรูปใหม่นะครับก็จะผสมกาวผสมสารเคมีอะไรเข้าไป ซึ่งส่วนมากไม้ particle เนี่ยจะอบน้ำยากันปลวกมาแล้ว ส่วนหนึ่งประมาณหนึ่งทำให้ ทำให้กันปลวกได้ประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนไม้ที่สองก็คืออันนี้ครับที่เราเอามาทำผนังนี้ ผนังเนี้ยเราทำจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ ไม้ เอ็ม ดี เอฟ กับไม้ particle เนี่ย ข้อข้อดีหรือคุณสมบัติของเขาเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกัน มันเป็นไม้ที่ข้อดีเนี่ยหนึ่งเลยคือเขาราคาไม่แพง สองคือเขามีน้ำหนักเบานะครับ แต่ข้อเสียของเขาเนี่ยทั้งสองไม้ไม้ทั้งสองชนิดนี้เนี่ยมันคือถ้ามันโดนความชื้นมากๆเนี่ยมันอาจจะบวมหรือเปลี่ยนรูปได้ เอ่อเขาเลยไม่นิยมเอาไม้ชนิดนี้สองสองชนิดนี้เอามาตกแต่งในส่วนที่อาจจะสุ่มเสี่ยงกับการโดนความชื้นหรือโดนน้ำหกใส่ยกตัวอย่างเช่นครัวอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะไม่ทำกัน ผนังเนี้ยกับผนังเนี้ยเราใช้ไม้เดียวกัน แต่ว่าจะเห็นว่ามันแตกต่างกันเพราะอะไรเพราะว่า เราเราปิดผิวไปแล้ว ปิดผิวไปโดยเอาวัสดุปิดผิวมามาปิดกลายเป็นลายไม้แล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านในตรงเนี้ยอันนี้มันเป็นงานเพาะโครงเพาะโครงคืออะไรเพาะโครงคือด้านในมันจะมีโครงพวกโครงไม้พวกนี้ครับอยู่ด้านใน นะครับแล้วเราก็จะปิดผิวด้วยไม้ เอ็ม เอฟ แบบนี้เข้าไป ซึ่งซึ่งหน้าตา ของมันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ด้านในจะเป็นโครงไม้อยู่นี้ครับ เป็นโครงอยู่ด้านในนะแล้วเราก็ปิด แผ่น เอ็ม เอฟ เข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะเสร็จได้ก็ต่อเมื่อเราจะเอาวัสดุปิดผิวอะเข้ามาปิดก็จะเป็นคล้ายๆหน้าตาสุดท้าย finally แล้วมันก็จะเป็นประมาณประมาณแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไป พาดูต่อส่วนครัวที่เขาใช้งานเป็นไม้ยางกันไปเราไปดูกัน นะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาอันนี้บ้านหลังนี้ อันนี้เป็นส่วนครัวนะครับ ส่วนครัวเนี่ย เราเลือกใช้วัสดุเป็นไม้ยาง ไม้ยางคือไม้อะไรไม้ที่กันน้ำครับ ไม้ที่ทนต่อความชื้น นะครับ ลักษณะของไม้ยางเป็นยังไงนี่ครับ อันนี้คือเรียกว่าไม้อัดยาง เอาไม้ยางหลายๆแผ่นมาอัดต่อกันเพื่อให้ได้ความแข็งแรงนะครับ ซึ่งไม้ชนิดนี้ข้อดีของเขาอย่างที่บอก คือเขาไม่บวมน้ำซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย บางท่านจะมีคำถาม อันนี้ขอขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ บางท่านเนี่ยจะมีคำถามว่าเฮ้ยงานเพาะโครงอ่ะคืออะไร จริงๆงานเพาะโครงมันคืออย่างนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ที่อธิบายไปจุดแรกนะ ตรงเนี้ยพอมันเป็นไม้อัด ยางที่มันหนาหลายชั้นแล้วเนี่ยความหนาของเขาก็จะประมาณประมาณแบบนี้แหละ ซึ่งเขาก็จะรับความแข็งแรงได้ค่อนข้างดีเลย เมื่อก่อนเนี่ยงานเนี่ยมันจะเป็นงานเพาะโครงก็คือการเอาโครงไม้เนี่ยครับมาต่อกันแล้วก็ปิดด้วยแผ่นไม้บางๆเนี่ย ฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมันจะได้เป็นไม้หนึ่งแผ่นคือเนี่ยครับเปรียบเหมือนกับมันมาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงสันของงานอยู่ตรงนี้เหมือนกัน แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนจากการที่จะอัดตรงกลางกวงเนี่ยมันไม่กวงแล้ว มันจะหนาเนี่ยตรงกลางมันจะกวง อันนี้เราจะเปลี่ยนแล้วเราจะไม่กวงมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งบ้านหลังนี้ตรงเนี้ยใช้เป็นไม้ยางนะครับ แล้วก็ปิดผิวด้วยลายไม้ที่ลูกค้าเลือกนะครับ นี่หลังนี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ วัสดุต่อมาที่เราจะพูดนี่คือไม้ เอช เอ็ม อาร์ ครับ คุณสมบัติของเขาเนี่ยนะ มันจะค่อนข้างเหมือนกับไม้ เอ็ม ดี เอฟ เลยครับ แต่จุดที่มันแตกต่างกันคือ เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยครับเขามีเป็นสีเขียว เขาเคลมว่าไม้ตัวเนี้ยเขาใส่พวกเคมีพิเศษเข้าไปใส่เยื่อพลาสติกใส่อะไรเข้าไปเลยนะครับ สุดท้ายผสมออกมาเนี่ยเป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ ที่เป็นสีเขียวลักษณะนี้ คุณสมบัติของเขาคือกันน้ำเหมือนกันครับ กันน้ำได้เขาเคลมว่ากันน้ำได้ใกล้เคียงกับไม้ยางเลย นะครับ ถามถามต่อว่าแล้วไม้ เอช เอ็ม อาร์ เนี่ยเหมาะกับการใช้งานแบบไหน เพื่อนๆเคยเห็นงานที่เออเป็นงานผนังไหมครับ งานตกแต่งผนังที่มีขอบบัว หรืองานขอบผนังที่ปัดฟักอะครับ จะมีแล้วก็อยู่ที่ผนัง พวกนี้เขาจะใช้ไม้ เอช เอ็ม อาร์ เพราะว่า เออเขามีความเรียบของไม้มาก พอถึงเวลาเราเอาไปตกแต่งผนังปุ๊บเราก็พ่นสีทับลงไปเลยตามสีที่ลูกค้าเลือก มันก็จะเสร็จค่อนข้างเร็ว เดี๋ยวนี้ก็เลยมีไม้ เอช เอ็ม อาร์ ขึ้นมาเพื่อเอามาใช้งานผนัง และหรือเอาไปใช้จุดอื่นก็ได้ อย่างเช่นงานครัวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าสเปคอยากจะกัดก็ได้แบบไหน หาข้อมูลมาแล้วเป็นยังไงตรงกับเราหรือเปล่านะครับ ก็คือแล้วแต่กัน อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นกันครับไป โอเคครับเมื่อกี้เราก็พาดูไปแล้วเนาะหลายจุด สองสามจุดทีนี้ เราจะมาสรุปกันสรุปกันโดยให้เห็นคร่าวๆเลยนี่ครับ ไม้ เอ็ม ดี เอฟ อันนี้ครับไม้ particle สองอย่างเนี้ย คุณสมบัติใกล้เคียงกันหลักๆเลยคือถูกสองทำงานสะดวกนะครับส่วนข้อเสียของเขาคือหลักๆเลยก็คือมันไม่ทนความชื้นถ้าโดนความชื้นมากๆมันอาจจะบวมได้ซึ่งเราก็จะแนะนำให้ลูกค้าบ้านไหนที่ budget จำกัดงบประมาณค่อนข้างจำกัดเราจะ แนะนำให้ใช้ไม้ชนิดนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นไม้มาตรฐาน ที่เขานิยมเอามาทำเฟอร์นิเจอร์กันมันจะมีไม้ที่เกรดที่ถูกกว่านี้อีกแย่กว่านี้อีกไม่แข็งแรงเนี่ยมันมีตั้งหลายไม้เลยแต่ว่ามันเอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้อันนี้ก็คือไม้สากลที่เขาใช้กันเราก็จะแนะนำให้ลูกค้าใช้แบบนี้ในสำหรับว่าบ้านหลังไหนลูกค้าคนไหนที่มีงบจำกัดแต่เราจะไม่แนะนำให้ใช้ในจุดที่สุ่มเสี่ยงการโดนความชื้นโดนน้ำนะครับเพราะว่ามันอาจจะบวมอาจจะเสียหายได้ในระยะต่อมาทีนี้ ไม้ต่อมาคือ นี่สรุปไม้ เอช เอ็ม อาร์ กับ เอ็ม เอฟ ลักษณะของเขาภายนอกแทบจะเหมือนกันเลยครับผิวเรียบเป็นไม้อัดเศษไม้อัดเหมือนกันแต่ เอช เอ็ม อาร์ พิเศษกว่าคือส่วนผสมในการอัดของเขาเนี่ยเขาผสมเคมีชนิดพิเศษเข้าไปนะครับ วิจัยออกมาแล้วผลที่เขาเคลมนะครับเขาเคลมว่ากันน้ำได้ เหมือนไม้ยางเลยนะครับก็คือจะเหมาะกับการทำงานผนังตกแต่งผนังนะครับแต่งผนังปุ๊บใส่ขอบบัวอะไรเข้าไป งานปัดฝ้างานขอบบัวแล้วก็พ่นสีมันก็จะนิยมใช้ไม้ เอช เอ็ม อาร์ กันนะครับ ส่วนไม้ต่อมาก็คือไม้ยาง ไม้ยางไม้ยางนี่ครับไม้ยางก็จะเป็นหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยเป็นไม้แบบนี้ นะครับไม้ยางเนี่ยข้อดีของเขาจริงๆแล้วไม้ยางถ้าเทียบคุณภาพเนี่ยจะดีกว่าทั้งไม้ particle ดีกว่าไม้ เอ็ม ดี เอฟ นะครับส่วน เอช เอ็ม อาร์ นี่ก็แล้วแต่ว่าเอาใช้งานแบบไหนมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ไม้ยางเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับทนน้ำซึ่งก็นิยมใช้กัน จะจริงๆแล้วก็คือนิยม แนะนำให้ลูกค้าใช้ในส่วนที่มันเปียกน้ำโดนความชื้นเสี่ยงต่อการโดนความชื้นก็คือเป็นครัวส่วนมากจะแนะนำเลยนะครับให้ใช้เป็นไม้ยางนะครับแล้วก็ สุดท้าย และท้ายที่สุด วัสดุเนี่ยมันจะมีอีกเยอะแยะเลย คำถามที่มันโดนถามมากเนี่ยก็คือเรื่องปลวกปลวกไม้พวกนี้ปลวกกินไหมผมบอกเลยว่าไม้ทุกชนิดปลวกกินหมดครับ แต่เขาจะชอบหรือเขาจะไม่ชอบอ่ะมันมัน มันเป็นเรื่องต่อมาแล้วชอบคืออะไรไม้ particle เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นเป็นเป็นเหมือนเอาเศษไม้เล็กๆเล็กๆก็บดละเอียดแล้วก็อัดเป็นไม้ขึ้นมาใหม่ ไม้เขาอ่ะมันจะนิ่มพอมันนิ่มปุ๊บก็เหมือนคุกกี้ครับเขาจะกินได้อร่อยเลย แต่ว่า เราไม้ particle พวกนี้ที่เราสั่งมาจากโรงงานเนี่ยพวกนี้เขาอบน้ำยากันปลวกมาแล้วหมายความว่าอะไรก็เหมือนกับมันกินคุกกี้บูดอ่ะกินแล้วมันไม่อร่อยมันก็ไม่กินมันก็เท่านั้นเองนะครับส่วน ไม้ที่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกโอ้ใช้ไม้แบบไม้เนื้อแข็งเลยไม้สักไม้อะไรเงี้ยก็เหมือนกับไปกินแล้วมันเจออะไรที่มันแข็งมากๆอ่ะ มันก็ไม่อร่อยเขาก็ไม่กินทีเนี้ย ไม้ทุกชนิดเนี่ยเราก็ต้องดูแลอยู่ดีนะครับ จบเรื่องของไม้กระปวกคร่าวๆก็จะประมาณนี้ส่วนถ้าเกิดใครสนใจทีมงานหนึ่งสี่ศูนย์เข้าไป ให้คำปรึกษา ตกแต่งภายใน ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ความรู้ที่ต้องการเพิ่มไม่เป็นไรติดต่อเข้ามาก็ได้ครับ ไม่ใช้บริการเราก็ไม่เป็นไรครับ มาพูดคุยกันถึงข้อมูลที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากจะทำปรึกษาได้ครับ โอเค วันนี้ก็หมดรีวิวคลิปสั้นๆประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ หนึ่งสี่ศูนย์ Interior Design ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ